สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะผมเป็นผมเองเลยครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเหมือนชื่อว่า Among Us กันเรามาเล่นกันเลย เรามาเป็น Impostor กับสีส้ม ได้เป็นอีกแล้ว เอ้ยเจอศพสีชมพู เขาบอกว่าอยู่ที่แอดมินนะ ผมโหวตข้ามก่อน โอเค skip เยอะ ไม่มีใครตาย เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปหล่อสีฟ้าแล้วกัน ชึบ เอ้ยมุดท่อก่อน สีดำไม่เห็นใช่ไหม โอเค ออกมาละ วู้ ออกมาก่อน เฮ้ย มีกล้องทำไงดีอะเขาเห็นแน่เลย ทุกคน นั่นไง เจอศพสีแดง เขาถามก่อนว่าที่ไหน เขาบอกว่าผมเห็น เขาเห็นผมมุดท่อโอ้โหสวยแล้วผมโหวตสีน้ำตาลแล้วกัน โอ้ โอ้โห ปิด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 ตู้ ข้า โอ้ยกดปุ่มอีกแก เขาบอกว่าสีส้มเป็นเหรอไปเตะตอนไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย